เขาเรียกอะไรอ่ะแบบปาร์ตี้อ่ะเดินกินกันไป นี่อ่ะไส้อั่ว present ด้วยเดี๋ยวไส้อั่วใส่ basil เข้าไปยิ่งหอม เออป้อนด้วย พี่ป้อนอันนี้เดี๋ยวจะทำถาดใหญ่เลย อันเนี้ยอ่าไหนพูดซะเลยคือพอเราได้มีเอ่อเครือข่ายแล้วนะคะต่อไปเนี้ยส่วนนิดหนึ่งก็จะมีหน้าไส้อั่ว วางแผนไว้แล้วค่ะวันนี้ก็จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้กินนะคะเอ่อไส้อั่วจากไส้อั่วนายหัวค่ะ อร่อยมาก ไม่ต้องใส่อะไรเยอะเลยเดี๋ยวเรารอชิมกัน หนูขึ้นแป้งไว้ให้มาคุณแม่ค่ะ ให้ให้เกียรติส่วนนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ได้กินกันทุกคำ
มีป้ายโอเพ่นอยู่ที่บ้านเหลืออยู่ ครับป้ายโอเพ่น จะบริจาคครับ
<laughs> มา เตรียมทานถาดที่สองนะคะทุกคน มันจะเข้า
ส่วนโหระพาหอมอร่อยอ่ะ
มันจะเออทุกคนชมหมดเลยรู้สึกปลื้ม
วันนี้ถาดของของของพี่กระแตอร่อย จริง
เอ้ย
มันมีมันมีโหระพาเยอะไง
อ่ะ
มึงอย่าพูดสิ
<laughs> เห็นไหมคือมันจะอยู่ที่การแต่งด้วยเนาะพี่พี่
ได้กินไข่เจียวทั้งปี
เดี๋ยวเดี๋ยวกินไส้อั่วเดี๋ยวกินไส้อั่ว มาชิมกันเลย เดี๋ยวออกมาเรื่อยๆค่ะ ร้อนมากนะคะ ระวังนะ ร้อนมาก